เอาละจ้ะนักเรียน ตอนนี้เนี่ยเราก็ใกล้จะสอบปลายภาคกันแล้ว ฉะนั้นเด็กๆทุกคนต้องตั้งใจเรียนนะจ๊ะ ต้องรีบติวหนังสือกันให้ดี อาจารย์เนี่ยจะบอกแค่ครั้งเดียวนะจ๊ะว่าข้อสอบจะออกอะไรบ้าง ตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้จดนะจ๊ะเด็กๆทุกคน เอาล่ะ งั้นวันนี้เราเลิกเรียนกันแค่นี้แหละนะจ๊ะ ไปอ่านหนังสือกันให้เรียบร้อยจ้ะทุกคน
ได้ค่ะคุณครู
ครับ คุณครู
โอ้โห เวลาก็ล่วงเลยมาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย นี่เราจะสอบปลายภาคแล้วเหรอ อุ้ยฉันยังจำไม่ค่อยได้เลยแฮะ เรียนอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เดี๋ยวเราให้เพื่อนสนิทเราช่วยดีกว่า ยูกิ เธอเรียนเป็นไงบ้างอะ
ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ว่าแต่นายจะไปติวหนังสือที่ไหนหรอ
ฉันคิดว่าฉันจะให้เพื่อนฉันอีกคนนึงเป็นคนติวให้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันพามาแนะนำให้เธอรู้จัก ได้เลย อุ๊ย เราจะมีเพื่อนใหม่แล้วเหรอเนี่ย
A few moments later.
คนนี้แหละยูกิที่ฉันบอกเธอน่ะว่าเขาเรียนเก่งมากเลย แล้วเขาก็จะช่วยเราติวได้ สอบปลายภาคเนี้ยวางใจเขาได้เลยนะ แนะนำตัวสิ
สวัสดีจ้าฉันชื่อว่าไอโกะนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะยูกิ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะไอโกะ เราชื่อว่ายูกินะ ยังไงขอฝากตัวด้วยละกันนะจ๊ะ ได้เลยจ้ะยูกิ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยเธอติวหนังสือให้อย่างดีเลย อุ๊ย ถ้าอย่างนั้นฉันก็วางใจได้เลย เธอนี่นิสัยดีจังเลยนะไอโกะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถ้าเพื่อเรียวตะแล้วอ่ะฉันทำได้ ก็ฉันกับเรียวตะน่ะ เป็นเพื่อนสนิทกันมากๆเลยนะสิ
ฮ่าฮ่า ไอโกะนี่ตลกจังเลยนะ นั่นน่ะสิ ฉันกับไอโกะเนี่ยสนิทกันมากๆเลยแหละ ยังไงสอบคราวเนี้ยเราต้องผ่านแน่นอน เพราะว่าไอโกะเนี่ยเรียนเก่งมาก
โอเค งั้น เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ พวกนายคุยกันไปก่อนแล้วกัน ยังไงไอโกะฉันฝากด้วยนะจ๊ะ ได้เลยจ้า ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวไอโกะจะช่วยเอง
ฉันคิดว่าฉันกับเรียวตะจะสนิทกันแล้วซะอีก ที่ไหนได้ เรียวตะก็มีเพื่อนสนิทเป็นคุณไอโกะอยู่แล้วนี่เอง โอ้แต่ว่าคุณไอโกะเขาก็นิสัยดีนะ ดูสิ อาสาจะช่วยติวหนังสือให้เราด้วย โอ้ยทำธุระเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปพักกินข้าวเที่ยงกับเรียวตะแล้วกัน ชวนคุณไอโกะไปด้วยดีกว่า อ้าวคุณไอโกะ โอ๊ย อ๋อคุณไอโกะเป็นอะไรไหมคะ อุ๊ย เจ็บไหมอ่ะ
ทำไมยูกิถึงทำกับฉันแบบนี้ล่ะคะ ทำไมถึงต้องชนฉันแรงขนาดนี้ด้วย คุณไม่พอใจอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย คุณยูกิ
เปล่าเลยนะคะ ที่ฉันไม่ได้ชนแรงขนาดนั้นเลยนะคะ คุณไอโกะ เอ๊ะทำไมถึงไปนานจังเลยนะ เดี๋ยวเราไปตามดีกว่าจะพักกินข้าวเที่ยงแล้วด้วย เอ๊ะนั่นมาอะไรน่ะนี่ยูกิเธอทำอะไรไอโกะน่ะเรียวตาฉันไม่ได้ทำอะไรไอโกะเลยนะ ฉันไม่ได้ชนไอโกะแรงขนาดนั้นด้วย นี่เธอไม่พอใจอะไรคุณไอโกะหรือเปล่าอ่ะคุณไอโกะเขาล้มลงไปเลยนะยูกิ
ไม่เป็นไรหรอกเรียวตะฉันไม่ได้เจ็บอะไรมากขนาดนั้น
นี่ยูกิแต่ฉันไม่ได้ชนแรงขนาดนั้นจริงๆลุกไหวไหมไอโกะเดี๋ยวฉันพาไปห้องพยาบาลเองนะ
ช่วยพยุงไอโกะหน่อยได้ไหมอ่ะคือมันเจ็บไปหมดแล้วขาไอโกะเหมือนจะพลิกด้วยอะจ้ะ
เจ็บมากเลยใช่ไหมไอโกะงั้นเดี๋ยวฉันพาไปห้องพยาบาลเองนะ นี่เรียวตะเดี๋ยวสิอาจารย์ครับคือไอโกะเขาล้มหน้าห้องน้ำเนี่ยครับคืออาจารย์ช่วยดูหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะนักเรียนเดี๋ยวอาจารย์ดูให้โอ้ แค่ขาพลิกนิดหน่อยเองจะไม่เป็นอะไรแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทำแผลให้นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์งั้นเดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าให้คุณไอโกะแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณไอโกะกลับบ้านเอง
ฝากด้วยนะจ๊ะเรียวตาคือว่าฉันเจ็บขามากๆจริงๆนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงนะไอโกะเดี๋ยวฉันจะดูแลเธอจนถึงบ้านเลยล่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
แม่เด็กสมัยนี้นี่มันดูแลเพื่อนกันดีจริงๆเลยอาจารย์นี่นับถือเลยนะสมัยอาจารย์เรียนเนี่ยอาจารย์มีเพื่อนไม่กี่คนหรอกแต่ว่า แบบนี้เขาเรียกว่าเพื่อนกันจริงใช่ไหม
เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันก็ไม่ได้ชนไอโกะแรงขนาดนั้นนะ สงสัยฉันจะคิดมากไปเองแหละ โถเอ้ย ฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ทำให้คุณไอโกะต้องเจ็บตัวซะได้ ไอโกะเดี๋ยวเธอไปรอฉันที่ชั้นวางรองเท้าก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเอาของมาให้
โอเคเลยจ้ะเรียวตางั้นเดี๋ยวฉันไปรอเธอตรงนั้นเลยนะ
เดินระวังระวังนะไอโกะเดี๋ยวเจ็บตัวขึ้นมาอีกจะแย่เอา
A few moments later.
เอาเป็นเรากลับบ้านก่อนดีกว่าแล้วเรื่องอื่นค่อยคิดกันทีหลังแล้วกันเนาะ อ้าวคุณไอโกะนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณไอโกะนี่เธอแกล้งซื่อหรือว่าเธอซื่อจริงๆเนี่ยยูกิหมายความว่ายังไงคะคุณไอโกะขาไม่ได้เจ็บอะไรแล้วใช่ไหมคะฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะยูกิทั้งหมดน่ะมันก็เป็นเพียงแค่การแสดงฉันกับเรียวตะน่ะอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วและแค่เนี้ยเธอก็แย่งความสนใจจากเขาไปมากพอแล้วนะยูกิต่อไปเนี้ยเรียวตะจะต้องกลับมาอยู่กับฉันเธอไม่มีสิทธิ์ได้เข้าใกล้เขาอีกนี่คุณจะบอกว่า ทั้งหมดที่คุณทำมา คุณแสดงเหรอคะจะให้ฉันพูดอีกกี่รอบ เธอน่ะ มันอ่อนต่อโลกเกินไปนะยูกินี่คุณจะมาร้ายเหมือนคุณฮิเมะไม่ได้นะคะขอโทษนะ ฮิเมะ อ๋อ ยายนั่นเนี่ยไม่ได้ครึ่งของฉันหรอกจ้ะฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังนะฉันกับเธอน่ะคนละระดับกัน อ้าว คุณไอโกะ รอนานไหมครับ
เรียวตะคือฉันเจ็บขามากเลยอะตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วอะแล้วเหมือนขอโทษนะ ขอโทษนะยูกิเธอไม่ได้ชนฉันแรงหรอกแต่ว่าฉันเป็นคนกระดูกเปราะน่ะเดี๋ยวก่อนสิเมื่อกี้เธอไม่ได้พูดอย่างนี้นี่เรียวตาเธอรีบพาฉันกลับบ้านได้ไหมอะคือตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วฉันปวดขามากเลย คุณยูกิคะฉันขอโทษอีกทีจริงๆนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะขาพลิกเลยค่ะโอ๊ยฉันเจ็บมากเลยค่ะ เหมือนจะเดินไม่ไหวด้วย
นี่ยูกิเธอชนเขาล้มขาพลิกขนาดนี้แล้วอ่ะเธอยังจะมาต่อว่าเขาอีกเหรอจิตใจเธอทำด้วยอะไรอ่ะยูกินี่ไอโกะไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับบ้านเองเธอเดินไม่ไหวใช่ไหม
ใช่แล้วเรียวตาตอนนี้ฉันเดินไม่ไหวเลยอ่ะโอ๊ย คำพูดของยูกิเขาทำร้ายจิตใจฉันมากเลยเรียวตาคือตอนนี้ฉันปวดหัวแล้วฉันก็เจ็บขาด้วย
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะอุ้มเธอกลับบ้านเองนี่ยูกิวันนี้น่ะฉันขอไม่ไปส่งเธอแล้วกันนะคุณไอโกะเขาเจ็บขามากแล้วเธอก็ยังทำร้ายจิตใจเขาด้วยคำพูดอีกฉันว่าเราไม่ต้องคุยกันสักพักเถอะ
แต่เรียวตาฉันไม่ได้ทำจริงๆฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ฉันฟังเธอมามากพอแล้วยูกิ ฉันขอตัวนะ
โอ๊ยโอ๊ยเรียวตาคือฉันเจ็บมากเลยอะแล้วก็โอ้ตอนนี้ฉันหิวด้วยอะคือที่ฉันชนกับคุณยูกิไปอะฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
เจ็บขาแล้วก็หิวข้าวมากเลยเหรองั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนกลับบ้านนะ
ได้จ้ะ ไปเถอะ ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก สายตาของคุณยูกิมันทิ่มแทงฉันเหลือเกิน
อย่าห่วงเลยฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่เอง
คุณไอโกะเขาร้ายกาจมากเลยค่ะทุกคนนี่มันอะไรกันเนี่ยทั้งที่ฉันชนเขาไปเพียงแค่นิดเดียวเขาถึงกับขาพลิกเลยเหรอ แล้วฉันก็ยังไม่ได้พูดอะไรร้ายๆเกี่ยวกับเขาเลยสักนิดคุณไอโกะเขาเป็นใครกันนะ ทำไมเขาถึงร้ายกาจได้ขนาดนี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ
ไม่ต้องห่วงนะไอโกะ เดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเองเธอกินให้เต็มที่เลย
ขอบคุณนะจ๊ะเรียวตา งั้นเรากินข้าวด้วยกันเถอะเธอไม่ได้กินข้าวกับฉันนานแล้ว
ได้สิงั้นพอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันไปส่งเธอนะขาเจ็บอยู่แบบนี้น่าจะกลับลำบาก
ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ <laughs> เยยูกิระดับเธอน่ะรับมือกับฉันไอโกะคนนี้ไม่ได้หรอกนะ
ทั้งเรื่องสอบทั้งเรื่องของคุณไอโกะ ยังเป็นเรียวตะอีกที่ขีดกันเราออกมา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะทำยังไงต่อไปเอ๊ะ นั่นคุณไอโกะนี่ แล้ว อยู่กับเรียวตะด้วย ทั้งสองคนมากินข้าวด้วยกันจริงๆด้วยสินะ ฮ่า ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ฉันกับเรียวตะผิดใจกันเลย ทั้งๆที่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยแท้ๆ ไม่ได้การล่ะ ฉันต้องหาทางเปิดโปงคุณไอโกะให้ได้ว่าเขาร้ายกาจมากแค่ไหน ฉันกับเรียวตะจะได้กลับมาดีกัน และเรียวตะจะได้รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วคุณไอโกะเขามีนิสัยแบบไหนกันแน่ มันต้องมีสักวันละนะที่ทำให้คุณไอโกะโป๊ะแตกได้ รอแค่วันนั้นมาถึงเท่านั้น ฉันจะไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไป คอยดูแล้วกันคุณไอโกะ